สวัสดีค่ะ พบกับแอดปาร์ตี้นะคะเช้านี้ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกปังๆนะคะ เช้านี้แอดจะมาให้แนวทางหวยหุ้นไทยนะคะ ไทยเช้าแอดให้รูดเบิ้ลนะคะ แอดให้รูดศูนย์นะคะ ไทยเช้า แอดเจาะให้ ศูนย์ห้าค่ะ หุ้นไทยเช้าประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน หกสี่ รูดเบิ้ล รูดศูนย์ เจาะศูนย์ห้านะคะทุกคน และเพื่อไม่อยากพลาดการติดตามของแอด ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด กดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ แอดขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทั่วหน้านะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ